รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการทำงานทำเงินแล้วนะครับ พบกับผมครับณัฐพัฒน์สุวรรณโนครับ วันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาพบกับธุรกิจทุกอย่าง 10 บาทแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่า 10 บาทนี้จะทำงานทำเงินได้ยังไง แล้วจะได้กำไรจากธุรกิจนี้แบบไหน ตามผมไปคุยเจ้าของร้านนะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ครับผมอยู่ที่ร้าน Strawberry Club นะครับผมอยู่กับคุณประภาดาชัยพันธ์หรือคุณเมจินะครับเจ้าของร้าน Strawberry Club คุณเมจิสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ คุณเมจิครับร้านน่ารักมากเลยอ่ะอันนี้เป็นไอเดียไงอ่ะสีชมพูเลย
ใช่ค่ะไอเดียสีชมพูชอบสีชมพูค่ะ
เหรอแต่ก่อนหน้าที่จะมาเริ่มในตัว Strawberry Club ขายแบบสินค้า10 บาทเนี่ยเมื่อก่อนหน้านั้นคุณเมจิทำอะไรมาก่อนครับ
ทำงานเป็นพนักงาน ร้านสะดวกซื้อแล้วก
ร้านสะดวกซื้อ็
เป็น ร้าน อาหารนะคะ
อ๋อแต่ทำสองอย่างเลยเหรอ
อืม ทำสองอย่างไหมทำสองอย่างใช่ค่ะ
โอ้ตอนนั้นเรียกได้ว่าตอนนั้นก่อนหน้านั้นทำงานหนัก
ในช่วงก็คือทำเป็นพาร์ทไทม์ เป็นพาร์ทไทม์ค่ะตอนนั้นเป็นนักเรียนอยู่นักศึกษาใช่นักศึกษา
อ๋อนักเรียนอยู่ โอ้แต่ขยันนะครับเนี่ยคือเป็นนักศึกษาอยู่ด้วยแล้วก็ทำงานพาร์ทไทม์ไปด้วย
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเงินเดือนดีไหมครับตอนที่เป็นพนักงาน
เงินเดือนดีไหมชั่วโมงละ20กว่าบาท
อ๋อเขาจ่ายเป็นชั่วโมงเหรอ
ใช่ค่ะ
20 บาท
20กว่าๆ23หรือ20ประมาณเนี้ยค่ะไม่แน่ใจ
ตอนนั้นเมื่อกี่ปีที่แล้วครับ
เมื่อประมาณ14ปีที่แล้ว
14 ปีที่แล้วตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นอายุ17
โอ้คุณผู้ชมครับคนขยันนะครับเนี่ยตอนอายุ17นะครับเป็นนักศึกษาอยู่แล้วก็ไปทำงานพาร์ทไทม์ตอนเย็นนะครับหรือว่า
ใช่ค่ะก็คือไม่ค่ะเป็นนักศึกษานี่คือเรียนภาคสมทบเรียนเสาร์อาทิตย์
อืมฮะ
ค่ะ
อ๋อเรียนเฉพาะเสาร์อาทิตย์
เลยทำให้เรามีเวลา
แต่จันทร์ถึงศุกร์เราก็ไปทำงานได้
ใช่ค่ะเพราะว่าต้องมาทำงานเองเรียนเอง
อ๋อ
มันก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอะค่ะ
ครับโหแต่ขยันมากๆเลยอะ แล้วได้ชั่วโมงละ20 บาทนี่โอ้โหวันหนึ่งทำกี่ชั่วโมงครับ
วันหนึ่งก็ทำ ก็มี10ชั่วโมงกว่าขึ้นไป12ชั่วโมงก็มีค่ะ
อ๋อถึงจะได้เงิน200กว่าบาท
ใช่ สมัยนั้นก็ประมาณ23บาท
23 บาท คุณผู้ชมครับนี่ครับเขาเรียกว่าคนสู้ชีวิตจริงๆนะครับเพราะว่า เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนะครับกว่าจะได้เงิน200 บาทนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่าต้องยืนวันหนึ่งประมาณ10 กว่าชั่วโมงนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำร้านอาหารด้วย
ใช่ค่ะ
ทำร้านอาหารนี่ทำตอนไหน
ทำพิซซ่าฮัทค่ะที่พิซซ่าฮัทเซ็นทรัลลาดพร้าว
ที่พิซซ่าฮัท อ๋อ
อืม
แล้วตอนนั้นพอหลังจากนั้นทำอยู่นานไหมครับจนถึงก่อนจะมาเริ่มทำ
ทำอยู่นานไหมทำอยู่หลายปีเหมือนกันค่ะก็เปลี่ยนไปทำเป็นพนักงานที่โลตัส
อืมฮึ
อืม
แล้วทำโลตัสอีกนานไหม
ทำโลตัสนานก็นานอยู่ค่ะ
อ๋อ
เกือบ2ปี
ฮะแล้วจู่ๆทำไมถึง มาคิดว่าเราอยากจะทำธุรกิจตัวเนี้ย
อ๋อตอนนั้นก็เรียนไปด้วยแล้วก็เหมือนกับว่าเราอะอยากชอบขายของอยู่แล้วที่บ้านทำขายของอยู่แล้วอะค่ะทำเบเกอรี่แล้วก็ออกไปขายตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่า
พอมาอยู่กรุงเทพต้องทำงานเองเรียนเองเป็นคนนครปฐม
อ้าวเป็นคนที่ไหนอะ อ๋ออ๋อก็ไม่ไกลนี่อยู่นี่เอง
อืม ใช่ค่ะ <chuckles> อยู่นครปฐมก็คือเรียนเองทำงานเองเราก็ต้องรู้สึกต้อง
<laughs> ฮะ
active ตัวเองต้องดิ้นรนก็คือเราก็เลยคิดว่าอยากทำอะไรที่แบบ
ครับ ครับ
เอ๊ะทำเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องไปแบบ fix เวลาว่าเราจะต้องไปทำเวลานี้เพราะว่าจริงๆแล้วไปทำงานตรงนั้นต้องเราต้องไป fix ว่าเราจะต้องทำงานตรงนี้กี่ชั่วโมงแล้วก็ไปทำอีกที่หนึ่งเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมโอ้พี่ทำต่อเลยเหรอ
ใช่ค่ะก็ทำต่อ2ที่
โอ้โหนี่ทำวันหนึ่งกี่ชั่วโมงอะ
ก็ทำวันหนึ่งก็10กว่าค่ะ
ขยันมาก <laughs> ขยันมากแล้วก็พอหลังจากนั้นทำงานได้สักพักหนึ่ง แล้วมาเริ่มตัวนี้ได้ไงอ่า
ก็เริ่มขายของไม่ได้เริ่มตัวนี้เลยค่ะตอนแรกไปขายจับ
เอายังไม่เริ่มตัวนี้
ทำเสื้อผ้ามือสองอะค่ะ
อ่า
อืมเอาเสื้อผ้าของตัวเองแล้วก็เหมือนกับรับซื้ออะค่ะแล้วก็ไปเอาสภาพดีๆแล้วก็ไปขาย
ครับ มันขายตามตลาดนัดอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ตามตลาดนัดทีนี้ก็รู้สึกว่า มันไม่ work เพราะว่าตอนนั้นก็
ทำไมอะ
คือเหมือนกับว่าพอใช่ค่ะลงทุนเยอะแล้วทุนหมุนก็เยอะต้องใช้ทุนเยอะทีนี้เราก็เลย
ลงทุนเยอะเหรอ อ๋อ เพราะเสื้อผ้านี่มันเหมือนกับว่า พอถ้ามันเอาเทรนไปแล้วมันก็ต้องโละ
ใช่ค่ะมันก็จะใช่พอมันเหลือๆไม่สวยแล้วมันก็ขายไม่ดีแล้ว
อืม อืม
ค่ะ ตอนที่มาจับคิดว่าจะมาทำตัวนี้ตอนแรกเนี่ยไปเดินตลาดนัด
ครับ
แล้วไปเห็นของราคาเขาเขียนว่าทุกอย่าง10 บาท
อืม
แต่พอเดินเข้าไปซื้อแล้วมันไม่ใช่10 บาทจริงๆอะ
อืม
มันเหมือนกับว่า15 บาท20 บาทพอตอนเราไปคิดเงินนะคะ
อืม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 เหมือนเขาแฝงมา
อืมมันก็เลย ใช่ค่ะมันก็เลยทำให้เราจุดประกายว่าเฮ้ยทำไมไม่10 บาทล่ะเพราะว่าเราอะทำงานเงินเดือนอย่างเงี้ยเราก็อยากซื้อของสวยๆในราคาที่แบบ
อ่า
ราคาที่ไม่สูงอย่างเงี้ยค่ะก็คือ10 บาท
อืมแต่หลังจากที่ทำเสื้อผ้าเสร็จแล้วทำอะไรมาต่ออีกไหม
ก็มาขาย ขายก็คือไปเดินตลาดนัดอะค่ะพอขายเสื้อผ้าใช่ไหม
อ๋อพอ อ่า
ก็ต้องมีเวลาไปเดินเล่น
เดินเล่น อ่า
ก็เลยไปเดินเล่นเดินดูว่าเอออันนี้น่ารักดีเนาะทุกอย่าง10 บาทเขาเขียนอย่างงี้อะค่ะทั้งร้าน
อืม
ก็เลยเข้าไปมันก็มี20 25 15 บาทเราก็เลยคิดว่าทำไมเขาถึงไม่ขาย10
ก็เลยได้ไอเดีย
บาทหมดเลยล่ะทำไมเขาถึงจะต้องมาจับราคาป้ายมันเหมือนหลอกเราอืมมันก็เลยทำให้เราคิด
อืม มันมาจากที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยหลอกฉันนี่หว่า
<chuckles>
ฉันทำ10 บาทจริงๆเลยดีกว่าอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะก็คือคิดว่าถ้าเราจะทำธุรกิจตัวหนึ่งเราจะต้องไม่หลอกลูกค้า
อืม
คิดอย่างนี้อะค่ะ
ครับ
ก็เลยตอนนั้นมี ฝีมืออยู่บ้านก็เลยมานั่งเย็บพวกงานฝีมืออะค่ะพวกเอาผ้ามาตัดๆทำเป็นดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ติดที่กิ๊บ
ครับ คุณนี่เก่งนะเนี่ยหาอะไรทำตลอดเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ก็มาติดที่กิ๊บแล้วก็ไปขายแผงลอย
<laughs> ฮะ ฮะ ก็เริ่มจากตรงนั้น
อืม เริ่มจากตรงนั้นขายแผงลอยแล้วก็พอหลังๆพอขายไปผ่านไปเรื่อยๆคือมันทำไม่ทันก็เลยเหมือนไปรับอะค่ะมา
ไอตัวกิฟแบบไหนอะครับเป็น
เป็นพวกกิ๊บพวกงานผ้าค่ะใช่งานผ้า
กิฟติดผมอะไรเงี้ยเหรอ อ๋อถักเองทำเอง
คือเอามาเย็บอะค่ะเอาเศษผ้ามาเย็บๆต่อกันแล้วก็เอาจิวเวลรี่เอาอะไรมาประดับติดเออค่ะ
ครับ มาแปะ แล้วขาย 10 บาท
แปะๆ ขาย10 บาทขาย10 บาททุกอย่างผลตอบรับดีมาก
ตอนนั้นตอนนั้นทำเงินลงเท่าไหร่ครับ
800 บาท
800 บาท คุณผู้ชม ธุรกิจที่เห็นอยู่อย่างนี้นะครับที่ใหญ่ๆอย่างนี้ เงินทุนเริ่มต้น800 บาท
ใช่ค่ะมีเงิน800 บาท
แล้วพอเริ่มทำนี่เป็นไงอะ
พอเริ่มทำเป็นยังไงผลตอบรับดีเพราะว่าตอนนั้นงาน handmade รู้สึกว่าทุกคนก็แบบเหมือนกับว่าชอบงาน handmade ที่แบบเขาทำเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ก็เริ่มไปเริ่มซื้อตัวอื่นมาลง
อ
เพื่อที่ให้ลูกค้ามีทางเลือกมากขึ้น
ืม แต่ตัวนั้นเรายังทำอยู่ไหมครับ
ก็ยังทำอยู่ค่ะ
แล้ววันช่วงแรกๆที่เริ่มทำออกมาขาย10 บาทเนี่ยเราได้กำไรประมาณ
ได้กำไร
วัน
วันหนึ่งก็ได้200 300
โอ้แสดงว่าทำเยอะเลย
ก็ทำเยอะค่ะก็คือทำจากที่บ้านไป
แต่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งตัวแรกๆที่เริ่มทำนี่กำไรประมาณตัวหนึ่ง5 บาทถึงไหม
กำไรก็ประมาณ ค่ะ6 บาทกว่าๆทำเองใช่ค่ะแต่ว่าเราก็ไปซื้อพวกอะไหล่มาติด
6 บาท เพราะว่าเราทำเองด้วย อืม อืมก็จะเป็นต้นทุนค่าอะไหล่ในส่วนของ
อืม อะไหล่แล้วก็ตัวกิ๊บค่ะ
ส่วนของกำไรก็เป็นค่าแรงเราไป
ใช่ค่ะ
อืมแต่ก็เริ่มต้นก็ขายได้วันหนึ่ง200กว่าบาทนะคุณผู้ชม200กว่าบาทนี่ก็ดีกว่าไปยืนทำงาน20ชั่วโมงเอ้ย10ชั่วโมง10กว่าชั่วโมง
ใช่ค่ะแต่ว่าทำงานก็คือหมายถึงว่าเวลาทำงานก็คือเรา ได้ประสบการณ์
เออ
อืม
อ๋อก็เอาประสบการณ์อันนั้นมาช่วยทำชีวิตตรงนี้ไปด้วยให้มันดำเนินงานให้มันรู้ระบบรู้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะใช
อืม่แต่พอเริ่มต้นตรงนั้นเนี่ย พอเริ่มต้นตรงนั้นเนี่ยจากจุดที่แรกๆคือขายสินค้ากี่ตัวครับ
ขายสินค้าเหรอคะตอนแรกๆขายแค่ตัวเดียวประเภทเดียวคือกิ๊บ
กิฟอย่างเดียวเลย
กิ๊บอย่างเดียวเลยค่ะกิ๊บเสียบผมกิ๊บ
แต่กิฟหลากหลายกิฟน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ค่ะใช่
อืมคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมลองคิดดูนะครับว่าผู้หญิงคนนี้ ขยันมากทำงานด้วยเรียนด้วยนะครับ แล้วทำงานไม่ใช่ทำงานแค่งานเดียวนะครับ เช้าถึงเย็นเย็นเสร็จต่อด้วยอีกงานหนึ่งนะฮะขยันมากแล้วจนวันหนึ่งเขามาเริ่มธุรกิจด้วยเงินลงทุนเพียงแค่800 บาท เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูครับว่าจากเงินลงทุนแค่800 บาทแล้วมาเป็นธุรกิจใหญ่โตขนาดนี้ได้ยังไงนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวคุยกันครับ
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส ครับผู้ชมครับจากต้นทุน800 บาทเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจาก800 บาทจนทุกวันนี้สินค้าเยอะขนาดนี้เนี่ยคุณเมจิครับอย่างสินค้าพวกนี้มันมีตั้งแต่อะไรบ้างครับ
มีเครื่องเขียน
เครื่องเขียน
ของใช้ gift shop ค่ะ
เล็กๆทุกอย่างที่มา
เล็กๆค่ะน่ารักน่ารักมีแพ็กเกจมีใช้ได้จริงค่ะ
แล้วอย่างสินค้าพวกนี้เราไปหามาจากไหนครับ
ก็มีซัพพลายเออร์ค่ะแล้วก็ไปหามาส่วนตัวก็คือชอบตัวไหนก็คือลอง search ดูว่ามีตัวไหนที่ตอนนี้กำลังฮิตแล้วก็คุยกับโรงงานว่าโรงงานเขาผลิตได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ก็จะถามซับไปว่าซับผลิต
ม ฮะแต่ว่าอย่างถ้าอย่างก็มีทั้งคลิปติดกระดาษ
ให้เราราคานี้ได้ไหม ค่ะ
อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นเทปค่ะเทปการ์ตูนไว้สำหรับพันตัวหัว USB ของสายพวกสาย iPhone
อ๋อ
ตกแต่งอะค่ะ ตกแต่งเคส iPhone โทรศัพท์ก็ได้ค่ะ
อ๋อก็ไปแปะแต่งอะไรแบบ
ใช่ค่ะไปแปะแต่งเป็นงาน
กระจิกกระจิก
DIY
ดูเหมือนงานผู้หญิงนั้นครับเนี่ย <laughs> แต่ว่าก็มีทุกอย่างนะครับเพราะว่าจริงๆไม่ใช่เฉพาะแค่ของผู้หญิงอย่างเดียวของผู้ชายก็มีที่แบบสามารถเดินเข้ามาช้อปปิ้งได้ใครที่ชอบเล่นของตกแต่งหรือว่าเอาไปประดับจริงๆอย่างพวกสินค้าพวกนี้ก็คือสามารถเอาไปประดับสร้างผลงานได้ชิ้นหนึ่งได้เลย
ใช่ค่ะก็จะมีเคส iPhone ที่ลูกค้าส่วนมากที่ซื้อกันประจำอะค่ะก็จะเป็น PU UPVC ค่ะก็คือตัวนี้เป็นงาน
อันเนี้ยนะ อ่า ฮะ
ไม่ใช่เคสแข็งอะค่ะตัวนี้เป็นงานเคสนิ่มอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอย่างนี้แล้วก็
ใช่
จริงๆอย่างนี้ก็เอาไอ้นั่นมาแปะเอานี่มาแปะแล้วก็เอาไปขายได้
ใช่ค่ะลูกค้าก็จะเอาไปทำงาน
โอ้
ก็คือตัวนี้มีออเดอร์ที่จะสั่งมาตลอดอะค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมเคยดูนะครับอย่างบางทีเคสติดอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราเพิ่มมูลค่ามันเข้าไปโดยการแปะลวดลายหรือตกแต่งให้มันสวยงาม บางอันสามารถขายได้เป็นพันนะครับถ้าคุณผู้ชมมีไอเดียในการสร้างสรรค์เพื่อที่จะไปสร้างงานก็สามารถทำได้ก็ลองมาหาช้อปปิ้งในนี้ได้เพราะว่าทุกอย่างในนี้นี่แทบจะเหมือนมาประดับในตัวนี้ได้เลยนะฮะอย่างตัวนี้คืออะไรครับเนี่ยอันนี้เป็นอ๋อที่
อ่า เป็น stick อะค่ะ
อุ้ยอันนี้ผมเห็นในบางร้านนี่200-300เลยนะ
ทัชสกรีนน่ะค่ะ ใช่ค่ะเป็นปากกา touch screen
แต่อันนี้10 บาท
ใช่ค่ะราคาเดียว
อุ้ยนี่ไปหามาจากไหนนี่ อันนี้ก็คือไปเมืองจีนมีไหม
มีค่ะ
แล้วเราไปเมืองจีนได้ไหมครับอันเนี้ย
ไปค่ะ
เหรอ เราไปหาจากนู่นเลย
ใช่ค่ะก็คุยกับโรงงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปเอง เหรอ
ใช่
อ๋อไปดูตลาดเองด้วยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
<coughs> เพราะแต่กว่าจะได้ของเยอะขนาดนี้นี่
ใช้เวลานานค่ะ <chuckles>
นานใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วอย่าง800 บาทพอเริ่มจาก800 บาทนี่หลังจากนั้นเนี่ย มันขายยังไงครับถึงมาได้เติบโตมาได้ขนาดนี้
ขายยังไงก็คือเราก็ไปขายตามตลาดนัด
ครับ
เริ่มแรกก็คือแผงลอยริมถนนน่ะค่ะ
อืม
พอแผงลอยริมถนนเราก็รู้สึกว่ามันสักพักเราก็รู้สึกว่ามันไม่ work เพราะว่ามันต้องหนึ่งเลยต้องหนีเทศกิจ
อ๋อนี่แอบเหมือนกันนี่ <laughs>
อืม ใช่ค่ะ ก็ต้องไป <coughs> เทศกิจอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะก็เป็นเหมือนเราไปตั้งที่ไหนฮะตอนนั้น
ก็คือหน้าถนนน่ะค่ะริมตรงตลาดยิ่งเจริญใช่พอสักพักเราพอเรามีเริ่มมีเงินค่าเช่าเราก็เลยไปเช่าในตลาดยิ่งเจริญ
ตรงเนี่ยเหรอสะพานใหม่เนี่ยอ่า อ๋อก็เริ่มจากเล็กๆไป
อืมค่ะ ก็เริ่มจากตรงนั้นแล้วก็ไปตลาดนัดอะค่ะ
ตอนนั้นแผงใหญ่ไหมที่เราอยู่ข้างถนน
ไม่ใหญ่ค่ะ ตรงข้างถนนเมตรคูณเมตร
เอาเหมือนว่า
โต๊ะเดียวอะค่ะโต๊ะญี่ปุ่น
พอเก็บได้เทศกิจมาพับวิ่งเลย
<chuckles> ไม่ถึงขนาดนั้นใช่ค่ะ
<laughs> ไม่ขนาดนั้น <laughs> แต่ว่า ก็เริ่มจากเล็กๆจากที่ข้างถนนมาก่อนนะฮะก็ไม่ได้แบบมาทำธุรกิจจู่ๆลงทุนปั้งแสนล้านอย่างนี้ไม่ใช่
ใช่ ไม่ใช่ค่ะเริ่มจาก800 บาทจริงๆอืม
อืมตอนนั้นใช้แบรนด์อันนี้ยังหรือว่ายัง
ไม่ค่ะคืออันเนี้ยเป็นลูกค้าตั้งให้จริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยหัว
อ๋อทำไมอ่ะ
packing อะค่ะมันเป็นรูปสตรอเบอรี่
ทำไมลูกค้าตั้งให้อ่ะ
เด็กนักเรียนน่ะค่ะเวลาเขามาอะค่ะเขาจะบอกว่าเนี่ยร้านสตรอเบอรี่ร้านสตรอเบอรี่อะค่ะ
อ้าวเหรอ ทำไมอ่ะมันมาจากตรงไหนครับ
คือมาจากตัว packing กระดาษอะค่ะ
packing ของเราเองเรามาแปะ
ใช่มันเป็นรูปสตรอเบอรี่อะค่ะเป็นลูกกลมๆแต่ตอนนี้ไม่ได้ทำตัวนั้นแล้วไม่ได้มีแล้วอะค่ะ
ครับ อืมแต่ว่า
ค่ะพอเป็นรูปสตรอเบอรี่เยอะๆเวลาเรียงมันก็จะเป็นสตรอเบอรี่หมดเลยเยอะแยะเลย เด็กเขาก็เลยเรียกร้าน
อืม
strawberry strawberry อะ
เด็กก็เลยจำได้
ค่ะเขาก็เลยเรียกต่อๆกันว่าร้าน strawberry เขาก็
อ๋อก็เลยเป็นที่มาของ
น้องเขาก็เลยเหมือนกับว่าเป็นคลับของเขาเลยเขา ต้องมา
Strawberry Club
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยแบบมาตอนเย็นๆใช่ค่ะตอนเย็นๆเขาก็จะมารวมที่ร้านอะไรอย่างเงี้ย
เอาเหรอ อ๋อเขาตั้งคลับของเขาเอง อ๋อก็กลายเป็นเหมือนกิมมิคไปเลยว่าเอ้ยเย็นนี้เราไปช้อปปิ้งกันที่ร้านสตรอเบอรี่เงี้ย
ใช่ค่ะเขาไปชอปปิงก่อน <chuckles> อะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่ก็กลายมาเป็น strawberry club
ใช่ค่ะเราก็เลยเอาชื่อนี้แหละเพราะว่าน้องเขาเด็กๆคือ
จะได้จำได้
นักเรียนเขาตั้งให้ว่าน่ารักดี
เพราะมันซื้อง่ายนะครับเพราะว่าอย่าง10 บาทเด็กบางทีเด็กบางคนมีเงินติดตัวไปโรงเรียนก็40-50 บาทแต่มาซื้อของกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอย่างเงี้ยไปอวดเพื่อน10 บาทมันก็ซื้อง่ายนะฮะ
มันเป็นการเสพติดความน่ารัก <chuckles>
เอ อแต่คือคุณเมจินี่เน้นสินค้าในเรื่องของน่ารักเป็นหลัก
ต้องมาทุกวัน น่ารักเป็นหลักน่ารักเป็นหลักใช้งานได้มีแพ็กเกจ
แล้ว เราเป็นคนเลือกสินค้าเองด้วย
เป็นคนเลือกสินค้าเองทุกตัว
อ๋อ อย่างนี้แฟรนไชส์ที่มาเลือกก็คือเราคัดกรองมาให้เขาแล้วส่วนหนึ่ง
คือคัดกรองมาให้หมดแล้วก็คือจริงๆเนี่ยคนที่เป็นแฟรนไชส์เนี่ยแฟรนไชส์ของเราอะทุกสาขาก็จะมีของเหมือนกันเกือบทุกตัวจะมีมากมีน้อยแล้วแต่ความชอบ
อ
ของแต่ละสาขาว่าตัวนี้เขาชอบมากเขาก็เอาลงเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
ื ม อื ม
แต่ตัวเราทางสตรอเบอรี่ก็จะบังคับให้เขาอะลงสินค้าทุกตัวหลากหลายเพื่อที่จะมีทางเลือกให้ลูกค้า
อ๋อลูกค้าจะได้แบบไม่จำเจเลือกแบบหยิบง่ายขายคล่องนะฮะคุณผู้ชมเข้าถึงเรื่องแฟรนไชส์แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาคุยนะครับว่าแฟรนไชส์เขาขายยังไงแล้วหลักการตลาดเขาทำยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวคุยกันครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาเจอกับผมใหม่เหมือนเดิมเลยนะครับในช่วงนี้กับช่วงเคล็ดลับทำเงิน คุณผู้ชมครับวันนี้เรามี 5 สิ่งที่ไม่ควรทำกับการทำธุรกิจส่วนตัวนั่นเองมีอะไรกันบ้างมาดูกันที่ข้อแรกของเรากันเลยดีกว่าครับคือมั่นใจตัวเองเกินไปไม่ฟังคนอื่นไม่แสดงความคิดเห็นหรือคิดว่าตัวเองใหญ่คิดว่าตัวเองแน่อันนี้ไม่ดีนะครับเพราะว่าจะทำให้ลูกน้องของคุณนั้นเบื่อหน้าหนีแล้วก็ส่ายหน้ากันหมดเลยด้วย ต่อมาข้อ2ครับคือเรื่องของการกำจัดทุกคนที่ขวางทางเฮ้ยอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นหลักการตลาดนะครับที่ไม่ควรทำมากๆเลยครับควรหาจุดแข็งแล้วก็จุดเด่นของธุรกิจของคุณดีกว่านะครับเพื่อที่จะไปสู้รบปรบมือกับการตลาดในโลกการตลาดนั่นเองส่วนต่อมาครับคือเรื่องของอย่ารับผิดชอบหรือว่าแบกภาระไว้คนเดียวเพราะฉะนั้นควรที่จะกระจายงานกระจายอำนาจนะครับให้กับลูกน้องของคุณนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นก็เหมือนกับว่าคุณทำงานประจำห้ามลาห้ามขาดห้ามสายอันนี้ก็เป็นการฟิกตัวเองจนเกินไปส่วนข้อ4ครับคือเรื่องของการอย่าประมาทอันนี้ผมเห็นหลายรายเลยนะครับที่เป็นธุรกิจผู้นำประมาทนะครับประมาทไม่ได้กับธุรกิจที่เป็นผู้ด้อยกว่าครับเพราะว่าเราจะต้องมีจุดแข็งของบริษัทของเราและที่สำคัญครับอย่าดูถูกสินค้าของคนอื่นส่วนข้อสุดท้ายคือข้อ5คือเรื่องของการอย่ายึดติดกับอะไรเดิมๆที่คุณเคยประสบความสำเร็จมาแล้วครับเรียนรู้อะไรใหม่ๆดีกว่าโลกมันกว้างขึ้นเทคโนโลยีมันเยอะขึ้นเราก็ควรที่จะไปปรับใช้กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ปัจจุบันนั่นเองและนี่นะครับก็คือ5สิ่งที่ไม่ควรทำนะครับกับการทำธุรกิจส่วนตัวนั่นเองครับส่วนครั้งหน้าครับผมจะมีเคล็ดลับอะไรอย่าลืมกลับมาติดตามกันได้ครับกับช่วงนี้ช่วงเคล็ดลับทำเงิน สำหรับในวันนี้ขอให้คุณผู้ชมโชคดีแล้วก็รวยกันทุกคนนะครับวันนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส คุณเมจิครับแล้วอย่างทุกวันนี้นี่ Strawberry Club นี่ทำการตลาดแบบไหนบ้างครับ
ทำการตลาดตอนนี้เราขายแฟรนไชส์ค่ะแล้วก็มีออกบูธ
ออกบูธที่ไหนครับ
ออกบูธ มี เมเจอร์ค่ะพวกเครือเมเจอร์แล้วก็ตอนนี้มีอยู่ที่เดอะมอลล์บางสาขาค่ะ
อืมแต่เราก็ไปวิ่งตามนั้นไปอีกส่วนหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เหมือนไปให้ข้อมูลว่า ร้านเรามีอะไรบ้างอย่างนี้ด้วยขายของด้วย
ใช่ค่ะก็คือเหมือนไปขายให้เขาดูว่ามันของมันคุณภาพแล้วก็น่ารักจริงๆมีลูกค้าเข้ามาช้อปปิ้ง
อืมแล้วอย่างแฟรนไชส์นี้เริ่มมานานหรือยังครับ
แฟรนไชส์เริ่มมา3 ปีค่ะ
3 ปีตอนนี้มีกี่สาขา
ใช่ มี70กว่าสาขา
โอ้ นี่ครบทุกจังหวัดยัง
ครบทุกอย่างค่ะ
ยัง
ใช่
แต่70กว่าละ
ใช่ค่ะ
อย่างในกรุงเทพนี่เยอะไหมครับ
ในกรุงเทพไม่ค่อยเยอะค่ะภาคอีสานเยอะค่ะแต่ว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเป็นภาคใต้เยอะ
อ๋อ อืมแล้วแฟรนไชส์นี่ มีไซส์ไหนบ้างครับ
มี3ไซส์ค่ะ
สามไซส์คือ
มีไซส์
ตลาดนัดมีไหม
เล็กตลาดนัด
ตลาดนัดมีคุณผู้ชมนะครับใครที่สนใจจะเปิดตลาดนัด
เซ็ตช็อป
อะไรนะ
เซ็ตช็อปอะค่ะเป็นช็อป
ช็อปเหมือนห้องแถวห้องหนึ่ง
ห้องแถวห้องนึงค่ะห้องตึกพาณิชย์
เหมือนอาจจะเป็นห้องที่เขาแบ่งขายแบ่งเช่าอะไรเงี้ยก็ห้องหนึ่ง
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
ได้ไซส์ไหน
เซตหนึ่งก็จะเป็น dealer เลยไซส์ใหญ่
อ๋อเป็น dealer ใหญ่เลยเอาสมมุติว่าผมอยู่ลำปาง
ใช่
ผม
ค่ะ
ขอเป็นเจ้าในลำปางใครจะมาซื้อใครจะทำผมทำได้ไหม
ทำได้ค่ะแต่ต้อง ยื่นทำเลมาก่อนเสนอทำเลมาเราก็จะช่วยดูเรื่องความเสี่ยงขาดทุนกำไรอะค่ะ
อ๋อ ครับ
ลูกสาขามีค่าใช้จ่ายยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยอย่างนี้อย่าง สมมุติว่าซื้อแฟรนไชส์สมมุติว่าผมอยากได้ไซส์เล็กผมเงินน้อยอะไซส์เล็กนี่ราคาเท่าไหร่
ราคา100,000 บาทสินค้ารวมอุปกรณ์และก็มีสต็อกด้วย
โอ้100,000 บาทแต่ว่ามีสินค้าเยอะไหม
สินค้าเยอะค่ะ
เยอะสินค้าเสร็จมีอุปกรณ์มี
มีอุปกรณ์มีทุกอย่างเลยชั้นแขวนแผงมีขาเหล็กมี
ชั้นเชิญมีโต๊ะ
ที่แขวนมีป้ายมีอะไรหมดเลยค่ะโดยที่ไม่ต้องเตรียมอะไรเลย
โอ้แล้วถ้าสมมุติว่าในผมลงทุน100,000 บาท ถ้าผมขายสินค้าที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยผมจะได้ประมาณเท่าไหร่
ก็จะอยู่ เราจะคำนวณจากตัว อุปกรณ์ก่อน
อืม
ค่ะ
ฮะ
ก็คือขายหมดได้กำไรเท่าไหร่ได้กำไรใช่ไหมคะหรือว่าได้เงิน
ได้เงินคืนได้เงิน
ได้เงินคืนก็ประมาณ 70,000 บาท
ก็เท่ากับว่าเราลงทุนแค่
30,000ก็คืออุปกรณ์ใช่ค่ะ
30,000 เออ นะฮะคุณผู้ชม100,000 บาทนะครับคุณผู้ชมนึกถึงว่า100,000 บาทเราได้อุปกรณ์มานะครับอุปกรณ์เป็น ชั้นเป็นโต๊ะเป็นเต็นท์
เป็นเต็นท์เป็นป้ายเป็นแผงค่ะ
ก็เป็นทุกอย่างที่ เราสามารถวางสินค้าได้นะครับแต่สินค้าที่เราได้มาด้วยเนี่ยใน100,000 บาทเนี่ย คุณผู้ชมขายได้ที่70,000 70,000นะครับเท่ากับคุณผู้ชมลงทุนแค่30,000 บาท นะฮะ ถือว่าคุ้มนะ
คุ้มค่ะ
เพราะหลังจากนั้นคือเราสามารถขายสินค้าได้ต่อเนื่องเรื่อยๆโดยจากสตรอเบอรี่เลยอืม
ใช่ค่ะโดยที่สินค้าไม่สะดุด เพราะว่า
แล้ว
เมื่อก่อนเคยทำเซตเล็กแล้วเหมือนกับว่า
<clears throat>
ลูกค้าเนี่ยยังไม่รู้ระบบการสั่งสินค้าแล้วใช้เวลาการสั่งกับใช้เวลาการส่ง
อืม
ก็หมดเวลาไปแล้วค่ะก็คือหมายถึงว่าเขาก็จะขาดช่วงอะค่ะเวลาขาย
อ๋อหมายถึงขาดโอกาสในการขายสินค้านั้นเข้าไป
เราก็เลยป้อนสต็อกเข้าไปให้อีก ใช่ค่ะป้อนสต็อกเข้าไปอีก50,000
อ๋อ อื
ก็เลยเป็น100,000
ม อ๋อคือก่อนหน้านั้นเคยทำไซส์เล็กคือ50,000
เคยทำ 50,000ใช่
อ๋อแต่เหมือนกับว่าพอสินค้าขาด ในการส่งไปให้ไม่ทัน
คือเขายังไม่รู้จักการสั่งค่ะ
ทำให้คุณผู้ชมอาจจะเสียโอกาส
เสียโอกาสการขาย
อืมก็เลยเพิ่มสินค้าเข้าไปนะครับแต่มันก็เป็นธุรกิจที่น่าสนใจนะเพราะว่ามันไม่เสียไม่หายอะเรื่องของเรื่องอะนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือมันจะเก็บไว้ก็ยังขายได้อยู่ดีเนาะ
ใช่ค่ะ คือของตัวเนี้ยขายได้เรื่อยๆ
มันไม่เน่าอะอืมเพราะถ้าเป็นธุรกิจร้านอาหารบางอย่างถ้าเกิดว่า
ใช่
ถ้า ใช้เวลาขายไม่ออกมันก็เน่า
ใช่ค่ะ
อืมแล้วอย่างไซซ์ใหญ่นี่ลงทุนประมาณเท่าไรครับ
ไซซ์ใหญ่300,000สินค้ารวมอุปกรณ์ใช่
300,000เลย
พื้นที่ไม่เกิน30ตารางเมตร
อ
ตั้งแต่ 16ตารางเมตรขึ้นไปก็ทำได้แล้วค่ะใช่
ืม ก็เยอะเหมือนกันเนาะ อืมแล้วนอกจากนั้นเนี่ยคือในระบบของแฟรนไชส์แล้วมีเก็บต่อปีไหมครับ
เก็บต่อปี ค่าแฟรนไชส์อยู่ที่20,000 บาทสัญญา3อายุสัญญา3ปีค่ะ
อือฮึ
อืม
ก็คือจ่าย
ปีละ7,000
20,000 บาทอ๋อเก็บต่อปีก็ได้แบ่งจ่ายก็ได้หรือไง
แบ่งจ่ายก็ได้ค่ะ
อ๋อก็โอเคนะ
แต่เวลาตอนแรกเข้าเนี่ยเราก็จะคือจ่ายไปเลยมาเลยทีเดียว
อืม
ค่ะ
อืมแล้วอย่างคุณ ทำงานมาจนทุกวันเนี้ยครับ คุณเมจิมองเป้าหมายในอนาคตของ Strawberry Club ไว้ยังไงครับ
มองเป้าหมายยังไงก็คือของเราก็คือพัฒนาสินค้าให้ดีขึ้นแล้วก็ คือจะกระจายสาขาให้ทุกจังหวัดอะค่ะเพราะว่า
อืม
ลูกค้าตอนนี้ก็คือสาขามันยังน้อยอยู่แล้วลูกค้าอยากจะบริโภคสินก็คืออยากไปซื้ออยากมาซื้อใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไกลบางสาขาก็อยู่ไกลเขาก็ต้องออกไปไกลๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อื
อืม
มแล้วอย่างตอนนี้นี่ทำงานมาเปิดร้านมาตอนนี้เปิดร้านมากี่ปีแล้วนะครับ Strawberry Club
สตรอเบอรี่เปิดร้านมาทั้งหมด13ปี
13 ปี
ใช่
ทำงานมาทั้งหมดเนี่ยอย่างสตรอเบอรี่ร้านใหญ่อย่างเงี้ยครับปัญหาและอุปสรรคมีอะไรบ้าง
ปัญหาและอุปสรรคก็คือการเติมสินค้าค่ะ
เหรอ
ถ้าคือเติมไม่ทันน่ะค่ะลูกค้าเวลาสมมุติ
ขายดี
ใช่ค่ะขายดีเวลา ช่วงเทศกาลน่ะค่ะ
ฮะ
1คนก็200ชิ้น300ชิ้นคือเขาซื้อไปแจกจ่ายอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เราก็จะเกิดปัญหาแบบเฮ้ยเติมไม่ทัน
ครับ
ค่ะก็ต้องใช้พนักงานเยอะหน่อยหรือว่าทำงานดึก
อืม อืมแล้วอย่างงี้ทุกวันนี้ตอนนี้มีลูกน้องกี่คนอะครับเนี่ย
ขึ้นไปอีกอะค่ะ พนักงานทั้งหมดมี21คนค่ะ
โอ้นะครับ
อืม
จากคนเดียว ต้นทุน800 บาท
ใช่ค่ะ21คนนี่คือรวมทั้งโกดังและดูแลลูกค้าด้วย
อืม
อืมเราก็จะเป็นแยกเป็นแผนกของเราไป
โอ้โฮ อืม
หน้าร้านของเราเองเงี้ยค่ะ
อุ๊ยตอนนี้อายุเท่าไรแล้วเนี่ยขอโทษครับ
อายุ30
30คุณผู้ชมครับ30แต่ธุรกิจใหญ่โตขนาดนี้นี่เงินหมุนเวียนนี่เยอะไหมเยอะ
ก็
มากนะหลายสิบล้านนะ
พอสมควรค่ะ <chuckles>
ผมว่าเป็น10 ล้านนะครับคุณผู้ชมอายุ30แต่ ขยันและอดทนนะครับเป็นนักศึกษาก็ไปเรียน เสร็จว่างทำงานขายของเอ้ยไปทำงานร้านอาหารก่อนร้านอาหาร
ทำงานร้านอาหาร พาร์ตไทม์
พาร์ทไทม์ ชั่วโมงละ23 บาทแล้วคุณผู้ชมจนทุกวันนี้นี่เงินหมุนเวียนต่อเดือนนี่ หลายล้านนะฮะก็ทีนี้พอมาถึงทุกวันนี้เนี่ยอยากรู้ครับว่า คุณเมจิทำงานขยันมาตั้งแต่เด็กเนี่ยมีข้อคิดในการดำเนินชีวิตยังไงครับถึงธุรกิจเติบโตได้ขนาดนี้
อืมก็อย่างแรกก็คือข้อคิดของเราก็คือต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าก่อน
ครับ
ค่ะแล้วก็ขยันขยันอย่างเดียว
อืม ขยันอย่างเดียว
ขยันอย่างเดียวค่ะไม่อดตายค่ะ
แต่ยอมรับเขาขยันจริงๆนะ
<chuckles>
<laughs> ฮะ
ทำทุกอย่างค่ะไม่เคยเกี่ยงงานจริงๆก็คือเวลาทำงานก็คือไม่เคยเกี่ยง
อืม
อืม
สุดยอดครับคุณผู้ชมลองดูเป็นตัวอย่างนะครับความขยันไม่มีวันอดตายนะครับคุณผู้ชมลองดูนะครับว่าคุณผู้ชมถ้าขยันได้ครึ่งหนึ่งของคุณเมจิก็นะ น่าจะอนาคตไกลครับผมคุณเมจิครับถ้าคุณผู้ชมสนใจจะซื้อแฟรนไชส์อย่างเงี้ยต้องติดต่อยังไงครับ
ติดต่อลองเข้าไปดูที่เฟซบุ๊กก่อนนะคะอย่างแรกก็คือลองเข้าไป search หาข้อมูลลองในเฟซบุ๊กอะค่ะสินค้าน่ารักทุกอย่าง10 บาทอะค่ะ
อืม
หรือว่าโทรมาสอบถามที่เบอร์ 02-973-8797 ค่ะยินดีให้คำปรึกษายินดีข้อมูลน่ะค่ะก็คือยินดีให้ข้อมูลทุกอย่าง
อืม อืม เฟซบุ๊กอะไรนะครับ
เฟซบุ๊ก Strawberry Club ทุกอย่าง10 บาทค่ะ
อ๋อคุณผู้ชมครับถ้ารู้ไม่ทันนะเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ข้างล่างแล้วก็เบอร์โทรอะไรอีกทีหนึ่ง
02-973-8797 ค่ะ
อ๋อสุด ก็ลองโทรหาดูนะครับเผื่อจะได้ไอเดียว่าการทำธุรกิจ10 บาทนี่เริ่มต้นทำยังไงนะครับเพราะว่าคุณเมจิเขาพร้อมที่จะบอกอยู่แล้วว่าถ้าคุณจะเปิดร้านคุณควรจะหาทำเลที่ไหนนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ลงทุนเท่านี้จะได้เท่าไหร่ก็ลองติดต่อดูนะครับหรือว่าเข้าไปดูใน Facebook ก็ได้นะครับข้อมูลของร้านทั้งหมดจะอยู่ในนั้นนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็ได้ความรู้ไปมากเลยนะครับดูอย่างคุณเมจิเป็นตัวอย่างนะครับ ต้องขยันและอดทนครับบางครั้งคนเรามีความคิดมีไอเดียนะครับอยากจะทำอะไรแต่ไม่ลงมือทำก็มันจะอยู่แค่ในความคิดครับแต่เมื่อคุณลงมือทำแล้วคุณต้องมีความขยันแบบคุณเมจิครับสำหรับวันนี้ครับทางรายการทำงานทำเงินครับก็ขอมอบผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กครับไว้ให้กับคุณเมจิไว้ให้ทาน ทุกวันให้แข็งแรงทุกวันนะครับเหมาะกับคนทำงานอย่างคุณเมจิครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชม นะฮะช้อปปิ้งมาซะเยอะเชียวนะฮะเพราะว่า10 บาทเองซื้อง่ายครับขายคล่องครับคุณผู้ชมครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปของธุรกิจกันนะครับว่าธุรกิจวันนี้ เริ่มต้นลงทุนเท่าไหร่แล้วทุกวันนี้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูครับ วันนี้คุณผู้ชมก็คงได้ความรู้และได้ข้อมูลกับธุรกิจนี้ไปมากเลยนะครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะดูธุรกิจต่างๆนะครับสามารถเข้าไปดูใน Facebook Fanpage ทำงานทำเงินได้นะครับหรือเข้าไปดูที่ช่อง Me Infinity Channel ใน YouTube ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัสที่ดูแลกระดูกและร่างกายของคุณนะครับสำหรับวันนี้รายการของเราก็หวังว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการสานฝันการทำธุรกิจของคุณให้เป็นจริงได้ โชคดีครับ จ่ายตังค์ก่อน